สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมในคลิปนี้นะครับ วันนี้นะครับผมมีเหรียญ2เหรียญนะครับ มาให้รับชม เป็นเหรียญที่ ความเหมือนที่แตกต่างนะครับ เหมือนยังไงแตกต่างยังไง เดี๋ยวผมให้ชมเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ติดตามผม ทุกช่องทางได้ทาง Facebook หรือทาง LINE นะครับหรือทางช่องของผมนะครับ อย่าลืมนะครับ เดี๋ยวผมให้รับชมทีละเหรียญเลยนะครับ เหรียญแรกนะครับ เป็นเหรียญ ใช้ในรัชกาลที่8นะครับ อันนี้เป็นเหรียญ25 สตางค์นะครับ พ.ศ. 2489 ครับ อันนี้เป็นด้านหลังของเหรียญนะครับ ด้านบนจะเขียนว่ารัฐบาลไทยนะครับ เป็นครุฑ เป็นเหรียญมีขอบเฟื่องนะครับ อันนี้เป็นด้านหน้าของเหรียญครับ ด้านหน้าของเหรียญด้านซ้ายมือจะเขียนว่า อนันต์มหิดลนะครับ ส่วนด้านขวามือนะครับ จะเขียนว่า รัชกาลที่8นะครับ เหรียญรุ่นนี้เป็นเนื้อดีบุกนะครับ เป็นดีบุกผสมตะกั่วนะครับ ขอบเฟื่องก็สวยนะครับ ถ้าเราเก็บไม่ดีมันก็จะพองแล้วก็แตกหักไปในที่สุดนะครับ เหรียญรุ่นนี้ เป็นเหรียญ25 สตางค์นะครับ ด้านหลังเป็นครุฑฝ้านะครับ ส่วนเหรียญต่อไปนะครับ ผมจะให้รับชม เป็นเหรียญความเหมือนที่แตกต่างนะครับ เนี่ยครับ ความเหมือนก็คือเป็นเนื้อดีบุกเช่นเดียวกันนะครับ แต่อันนี้เป็นพ.ศ. 2493 ครับ เป็นรัชกาลที่9นะครับ อันนี้ด้านหน้าของเหรียญครับ เขียนว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ สวยครับ เนี่ยครับ ด้านขวามือก็จะเขียนว่ารัชกาลที่9นะครับ ซึ่งเหรียญรุ่นนี้ก็เป็นตะกั่วไม่มีขอบเฟื่องนะครับ ตะกั่วผสมเนื้อดีบุกนะครับ สวยสภาพผ่านการใช้น้อยมากครับ ปกติที่เราเห็นกันนะครับ มันจะดำหรือว่า ผุพองนะครับ แล้วก็แตกนะครับ10 สตางค์ปีนี้นะครับ มันจะมีอยู่2เนื้อนะครับ เป็นเนื้อดีบุกผสมตะกั่วแล้วก็เนื้อทองเหลืองนะครับ เนื้อทองเหลืองก็จะเป็นเหรียญสวยเหมือนกันนะครับ ก็จะมีเนื้อทองคำผสมอยู่ 3% นะครับ สำหรับ10 สตางค์เนื้อทองเหลืองนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม